คุณแพทภาววิทย์กลิ่นประทุมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเป้ครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
โอ้โหวันนี้ดูสดใสเหมือนจะพร้อมไปเที่ยวงานกาชาดใช่ไหมฮะ วันนี้วันแรก
<laughs> ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังว่ากาชาดปีนี้มีอะไรบ้างนะคะ จัดกันหลายวันอยู่มาเริ่มคุยถึงเรื่องของมิตรกัน มิตรเนี่ย
มิด
เวลาเราพูดคำว่ามิตรเราก็อ๋อมิตรแบบมอม้าสระอิต่อเต่ารอเรือเป็นมิตรเป็นเพื่อนมีความรู้สึกดีๆมอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กันแต่วันนี้เราจะแอบใช้คำพ้องเสียงว่ามิตรเนี่ยมันไปพ้องกับมิจฉาชีพในการลงทุนนั่นเองซึ่งยุคนี้เนี่ยมันมีพวกประเภทเหลือบไรจะมาดอดดูดเงินจากกระเป๋าเราเยอะมากคุณแพทเดี๋ยวให้คุณแพทเตือนกันหน่อยนะมี7ข้อด้วยกันใช่ไหมคะ
<laughs> ครับก็ยุคนี้โดนกันเยอะนะคุณปูเป้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
อืม
โจรอะไรมาปล้นเราแล้วเดี๋ยวนี้เขา
ใช่
ทำกันแบบทาง <laughs> ออนไลน์กันทั้งนั้น
คือกลายเป็นเราประเคนเงินให้เขาเองด้วยจิตวิทยาหรืออะไรก็ตามในอย่างเมื่อช่วงต้นชั่วโมงปูเป้อ่านข่าวนางงามคุณชาลอตออสตินไปอันนั้นก็เจอจิตวิทยากล่อมหลอกวิดีโอคอล24ชั่วโมงโอนเงินเสียไปทั้งหมด4ล้านบาทเนี่ย
นะครับ โอ้โหแล้วมันเยอะด้วยนะคุณปูเป้
ใช่ค่ะ
คือเยอะเยอะกว่าโจรปล้นบ้านน่ะแต่โจรปล้นบ้านแต่ก่อนเนี่ยเอาทีวีไปอะไรมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมแต่นี่มัน
ใช่ ค่ะ ถูก
เราให้เขาทั้งบัญชีเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องมาดูกันว่ามิจฉาชีพกับการลงทุนตรงเนี้ยเขามายังไงใช่ไหมคุณปูเป้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับมาเลยข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งคือคนที่โกงเราเนี่ยมิจฉาชีพในการลงทุนพวกเนี้ยคือคนที่เราไว้ใจ
อืม ค่ะ
นะครับ หรือเขามาในรูปของคนที่เราไว้ใจไง
อื
นะครับ เช่น
ม
ส่วนใหญ่คนที่โกงเราไม่ใช่คนที่เราไม่ไว้ใจนะ เพราะถ้าเกิดใครมาแล้วดูไม่น่าไว้วางใจเราก็จะไม่คุยกับเขาอยู่แล้วถูกไหมคุณหมูเป้
ถูกค่ะ
เออดังนั้นเราต้องระวังตัวไม่ใช่แบบโอ้ฉันไม่คุยกับใครหรอกอะไรเงี้ยสุดท้ายมันมาในรูปแบบที่เราไว้ใจนะครับหรือว่า
อื ม
อย่างที่โดนกันออนไลน์ส่วนใหญ่บางทีก็ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลใช่ไหมคุณหมูเป้
ใช่ แล้วที่
เออ
แย่นะคุณแพทคือหลายๆคนก็บ่นว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเธอไม่ทำอะไรเลยเหรอคือเวลาเราเห็นที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการซื้อสปอนเซอร์คือจ่ายเงินให้ Facebook แต่เป็นพวกเพจปลอมทั้งนั้นเลยอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้ามีบริษัทอะไรดังๆที่เขาจะเปิดขายหุ้นแบบ IPO อะไรเงี้ยยกตัวอย่างโอกระจูอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพจปลอมที่ก๊อปทุกอย่างแล้วก็ขึ้นซื้อ
อืม
ad แล้วชาวบ้านถ้าสมมติเขาไม่เก่งไอทีคุณแพทสมมติพิมพ์ search ไปอ่ะโอ้กระจูซื้อหุ้นแล้วเจอไอเพจปลอมนี้ขึ้นมาก็หลงก็โดนไปไงอืม
งง โอ้ก็ลำบากเหมือนกันนะคุณเป้เหมือนก็เพราะว่า
ค่ะ
Facebook เขาก็ได้กำไรจากคนเหล่านี้แหละคุณเป้
ไม่แต่มันควรแยกแยะปูเป้อุตส่าห์กด report ไปนะบอกว่าเนี่ยมันทำเพจปลอมแล้วเราอุตส่าห์ใส่ URL ของเพจที่แท้จริงลงไปมันยังตอบกลับมามันตอบเป็น
เขาไม่ทำอะไร
bot บอกว่าเพจที่คุณแจ้งไม่ได้ทำผิด Community Guideline ของเราสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณอาจจะบล็อกเพจนั้นไปแต่เราจะไม่ปิดไม่ลบเพจนั้น
Oh my God!
โอ้ยไม่ไหวเลย
อืม อ่าแย่
เออเราเลยต้องระวังตัวมากขึ้นเนาะคุณเป้
ต้องดูแลตัวเองต้องฟังข่าวเยอะๆค่ะ
ใช่งั้นข้อที่หนึ่งต้องระวังตัวนะครับมันจะมาจากสิ่งที่เราไว้ใจนะหรือเราคิดว่ามันไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยมันอาจจะใช่นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อที่สองก็คือข้อเสนอของพวกเหล่านี้มันจะ too good to be true นะ
ดีเกินจริง
ดีเกินไปดีเกินไปนะครับเช่นแบบว่าโหดอกเบี้ย10%การันตีอะไรอย่างเงี้ยคุณปูเป้
อืม ค่ะ
เออเกินแบบ หรือบางทีก็เยอะกว่านี้เยอะมากเลยหรือว่าให้ทุกเดือน ให้เท่าเท่ากันหรือว่าให้แบบเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆคุณเป้พวกเนี้ยมันเกินความจริงนะครับคือเอาคิดง่ายๆนะในการลงทุนเนี่ยคุณไปฝากธนาคารเนี่ยวันนี้ก็ได้แบบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ค่ะ อืมอืม
ถูกไหม นะครับลงทุนในตลาดหุ้นในบริษัทชั้นนำอย่างมากก็5%
ค่ะ
อ่าถ้าคุณมาเกินกว่านี้เยอะๆเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นข้อเสนอที่ดีเกินไปเนี่ยบางครั้งเราต้องระวังนะหรือว่าอยู่ดีว่าเฮ้ยทำไมเราได้โอกาสเนี่ยอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
เป้บอกเมื่อกี้อาจจะแบบ
ค่ะ
โอ้คนอื่นเขาได้ IPO กันตามสัดส่วนของเราได้ไม่จำกัดฮะใช่ไหม
เออ
เออเราก็โอ้โหทำไมเราโชคดีขนาดนี้ไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไม่น่าจะมีนะ <laughs> นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหลอกนะดังนั้นก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอย่างแรกก็คือว่าเราคิดว่ามันบางคนนี้น่าไว้วางใจข้อที่สองคือ
อืม
มัน too good อ่ะ too good มันดีเกินไปนะครับอย่างเคสที่โดนในตลาดหุ้นอย่างของเคสหมอบุญเนาะที่เราเห็นก็คือว่า
อืม ค่ะ
มันก็คือสองข้อนี้เลยแหละข้อแรกคือมาจากคนที่โหน่าเชื่อถือมากๆเนี่ย
ไม่แล้วคือ ที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จไงคุณแพทมันก็ยากจะเชื่อแล้วด้วยอายุอานามอ่ะขออภัยใกล้จะแย้มฝาโลงอยู่แล้วอ่ะใครจะไปคิด
ใช่ เออไม่มีใครคิดเนอะไม่มีใครคิด
ใช่ไหม ฮะ
ใช่ ก็เนี่ยในวงการมันคุยกันว่าแบบเฮ้ยเคสนี้แบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ใช่
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่มันเข้าขอข่ายข้อที่สองนะอย่างของเคสหมอบุญก็คือว่า
ค่ะ
มันข้อเสนอมัน too good to be true
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้ คือพูดง่ายให้10%น่ะนะครับและเขาการันตีด้วยคือมันกลายเป็นว่ามันไม่มีข้อเสนอแบบนี้จาก
ค่ะ
ความเป็นจริงอะนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยนั่นก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะข้อสามนี่ชอบมากมีเคสให้เห็นบ่อย
ข้อที่สาม อันนี้ทั่วอินเทอร์เน็ตนะทั่วโซเชียล <laughs> ใช่ไหมคุณเป้
ๆอ่า
เขาใช้ชีวิตหรูหราไฮโซมากๆ <laughs> ตอนนี้โดนขึ้นไปเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เออจริงผมโดนไปอันหนึ่งนะคนคนหนึ่งก็
เหรอ
ในเคสหนึ่งใช่ใช่ที่เขา
เมายกตัวอย่างไลฟ์สไตล์ให้ฟังหน่อยสิคนคนนั้นอะ
ไลฟ์สไตล์โอ้โหบ้านเขา200 ล้านคุณเป้
ว้าว
แล้วไม่ใช่บ้านมรดกนะบ้านซื้อใหม่
อะอันนี้ใช่ใช่ที่เป็นข่าวหรือเปล่าหรือว่าคนละคน
อ่า อ่าใช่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 
เอาจริงเหรอจริงเหรอเล่าค่ะเล่า
ขึ้น ขึ้นโหนหมด <laughs> ไม่คือเขาใช้ชีวิตหรูหรามากๆเลยแล้วแต่ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอนแรกอะผมไม่ได้สนใจมากนะผมก็มองว่าอ๋อโอเคเขาคงมีสตังค์แต่ว่าพอมานั่งย้อนคิดเนี่ยจริงๆแล้วใครก็ตามที่เหมือนระดมทุนหรืออะไรก็ตามแล้วชีวิตเขาดูหรูหรามากเกินไปเนี่ยผมว่าผมเริ่มสงสัยละว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
เพราะอย่างเคสผมจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจโกงนะตอนแรกตอนแรกนะคือทำไปทำมามันผมว่าเขาหมุนไปหมุนมาหมุนจนไม่ทันน่ะแต่ใช้
อืม ค่ะ อืมอืม
คือตัวเองอ่ะใช้ชีวิตค่อนข้างจะหรูหรามากเกินไปเพราะว่าบริษัทยังไม่ใช่แบบว่า คือยอดขายมันเยอะคุณเป้แต่ว่ากำไรมันไม่ได้เยอะ
ค่ะ ใช่ คือเราต้องดูในแง่ของการทำธุรกิจนะบางทีอย่าไปมองแค่ยอดขายเราต้องตัดพวกรายจ่ายหักจากภาษีอะไรหลายๆอย่างด้วยค่าเช่านู่นนี่นั่นบางทีเหลือกำไรอยู่กระจึงหนึ่ง
คือ ใช่ คือตอนแรกก็ขายได้เป็นพันล้านคุณเป้แล้วก็มาบอกผู้ถือหุ้นคือผมผู้ถือหุ้นนะ
อืม
ครับลงทุนนะครับผู้ถือหุ้นเขาก็บอกว่าเฮ้ย พวกพี่ครับผมขายได้นะแต่ว่าเปิดบริษัทเนี่ยมันขาดทุนผมว่าเอ้าขาดทุนได้ไงขายเป็นพันล้าน
อืม อืมอืมอืม
<laughs> เขาบอกเขาคำนวณต้นทุนผิด
อ้าว มีงี้ด้วย
<laughs> คำนวณต้นทุนผิดก็ซื้อสองแถมแปดอะไรเงี้ยคุณเป้บางทีก็คำนวณผิดหรือแบบผมก็ไม่แน่ใจนะนะครับ
มันแปลกๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ซัพพลายเออร์ที่เขาส่งวัตถุดิบให้เขายังบอกเลยโว้ยต้นทุนมันไม่มีทางแล้วคุณจะไปขายอย่างนี้มันคือเข้าเนื้อขาดทุนแต่ดิฉันก็เป็นลูกค้าเขานะ
เออ โอ้คุณเป้เป็นลูกค้า
ใช่คือของเขาก็กินดีอยู่เออแต่มันก็
ของก็ใช้ได้ของก็ใช้ได้
ใช่ใช่แล้วดิฉันก็จะซื้อในโปรแบบบ้าระห่ำอย่างเงี้ยแหละที่มันแถมเยอะๆน่ะแล้วพอซื้อไปอะมันก็ไม่ได้ซื้ออีกเพราะมันเยอะเราซื้อมาก็กินปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนอาจจะไม่ได้ซื้อถี่
อ๋อ ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยข้อเนี้ยผมว่าข้อสังเกตข้อที่สามก็คือว่าถ้าเขาดูไฮโซมากๆเขาใช้ชีวิตหรูมากๆเนี่ยเราต้องระวังคุณเป้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาถูกชวนลงทุนเนี่ยบางทีก็นี่ขับซุปเปอร์คาร์มาโชว์เราก็แบบโอ้คนขับซุปเปอร์คาร์ยังมาชวนเราลงทุนอะไรเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันไม่ใช่อะคุณเป้
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> นี่คุณแพทเมาส์บอกว่าอะไรเอ่ยขับแลมโบกินีแล้วมายืมเงินคนขับโตโยต้าอย่าง
แล้ว
แง่แง
เงี้ย
เออใช่ใช่คุณเป้มันไม่ค่อย
เอ่ อ ปรากฏ
make sense เนอะ
แลมโบเป็นเช่าอีกไม่ได้เป็นเจ้าของ
ส่วนใหญ่ในวงการนี้โดนกันเยอะนะคุณปูเป้ไอ้พวกไปไอ้บางทีไป
ฮ่าฮ่า
meeting นี่คือพวกเนี้ย
ฮ่า
บางทีเนี่ยเขาก็แฝงตัวไปในรูปแบบว่า
อ่า
สุดท้ายพอไปดูจริงอ้าวรถของคนเนี้ยไปมาถามไปถามมาในวงการอ๋อมันเช่าหมดเลย
ไว้โป๊ะ
มันผ่อนหมดเลยเออโป๊ะคือทุกอย่างแบบว่าไม่ใช่เลยไงคุณปูเป้คือน้อยมากนะที่จะ
ฮ่า อืม
<laughs> คุณปูเป้ไปดูนะพวกเหล่านี้ที่จะซื้อเงินสดนะ
ฮ่าฮ่า
แทบไม่มีเลยส่วนใหญ่ผ่อนหมดสุดท้ายพอไม่อยู่แล้วอ้าวรถนี่เคยเป็นของเขาอ๋อไม่ใช่อันเนี้ยมันเช่าเฉยๆแบบอ้าว
อ่า ฮ่า โห ฮ่า
อ่า อ่ะนี่ข้อที่สามข้อที่สามนะครับไปข้อที่สี่ข้อที่สี่คือมีสินทรัพย์ค้ำประกันน่าเชื่อถืออันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคุณปูเป้คือบางครั้งเนี่ย
ค่ะ อืม
บางทีเราบอกโอ้เนี่ยผมเอาที่มาค้ำประกันผมเอาหุ้นมาค้ำประกันแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ที่บอกค้ำประกันเนี่ยท่านถามว่าค้ำประกันยังไง
อืม ค่ะ
คือผมยกอย่างอย่างหุ้นนะครับบอกเอาหุ้นมาค้ำประกันสุดท้ายนะถามว่าเอามาเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โอนให้เรานะ
อืม ค่ะ
เข้าไปอยู่ในโบรกแล้วก็มีการบอกว่าแล้วคนที่สามารถสั่งในการขายได้ไม่ใช่เราอะ
อืม
อ่ะเรื่องนี้ถามว่ามาค้ำประกันตรงไหน
ค่ะ
คุณเป้นึกภาพออกไหม
ใช่
คือสุดท้ายแล้วไอ้หุ้นนั้นน่ะมันมีคนโดนนะคือเป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลยนะแล้วก็เอามาวางมาค้ำแล้วสุดท้ายหุ้นเนี่ยตอนที่ราคามันสูงเนี่ยเขาสั่งขายไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเขาสั่งขายได้จริงอะราคาหายไปเหลือแบบโอ้โหลงไปแบบ60-70%นะคุณเป้
อืม
คือกลายเป็นว่าไอ้ที่ค้ำประกันเนี่ยมันไม่มีค่ามันไม่ cover อะ
ค่ะ
แต่ตอนแรกมันดูเหมือนโอ้โหที่วางค้ำประกันเยอะกว่าเงินที่เขาขอกู้นะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายนี่คือได้เหลือกระจิ๊ดเดียวนะครับอันนี้เคสที่ได้คืนนะเคสไม่ได้คืนบางทีเอาที่มาค้ำประกันแล้วก็แบบว่าสุดท้ายแล้วอ้าวแล้วคุณจะเอาไงอ่ะเขาไม่ได้ไปที่เขาไม่ได้สลักหรือว่าอะไรต่างๆนี่คือคุณต้องดูให้ดีพวกนี้บางทีต้องมีนักกฎหมายมาคอยช่วยคุณดู
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เราบอกว่าโอ้คนนี้น่าเชื่อถือเราก็แค่เซ็นไปเนี่ยเขาบอกว่าเขามี
อืม
ที่ค้ำประกันเขามีอันนี้ค้ำประกันแล้วถามว่าอ้าวคุณให้นักกฎหมายดูอย่างว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดจริงอ่ะคุณเอาคืนคุณเอามาได้ไหมสิ่งที่เขาค้ำประกันซึ่งส่วนใหญ่ผมบอกว่าเอาไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะบางทีเขาเอาใช้อันเดียวกันค้ำประกันหลายๆคนอย่างเงี้ยบางทีนะค้ำประกันบางทีเป็นร้อยคนน่ะ
ค่ะ
กับที่ดินผืนหนึ่งอ่ะคุณเป้แล้วสุดท้ายแล้วคุณแบ่งยังไงอ่ะนะครับ
อืม นั่นน่ะสิค่ะ
อันนี้ก็ต้องระวังว่าไอ้พวกมีสินค้าค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยคุณดูดีๆว่าตกลงมันใช่หรือเปล่าเพราะบางทีส่วนใหญ่มันไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ข้อที่ห้าคือเราไม่เข้าใจโปรเจกต์ของเขาเลยนะครับ
ค่ะ
คือพวกนี้โปรเจกต์มันจะมาแบบล้ำๆอะอะไรที่ล้ำที่สุดในตอนนี้เนาะถ้าตอนนี้ก็จะเป็น
อืม
AI ป่ะหรือบาง
ใช่
ผมมาจากเนี่ยแจนเซ่นหวงแบบใช่เหรอไอ้เจนเซ่นหวง <laughs> คือมันต้องดูว่าไอ้โปรเจกต์ทำไมเข้าสิ่งล้ำๆมาเพราะว่าเราจะได้ไม่เข้าใจไงคุณเป้
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดเขาบอกโอ้ผมจะลงระดมทุนไปลงร้านอาหารเราก็เข้าใจใช่ไหมอ๋ออาหารอร่อยไหมคนกินคือใครใช่ไหม
ใช
แต่พอเราบอกว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ของ
่
AI ระดับชาติอะไรเงี้ยมาฟังแล้วแบบโอ้โห
เออมันอนาคตนี่ล่าสุดเดี๋ยวเล่าในชั่วโมงหน้า Google เขาผลิตชิปพิเศษนะคุณแพทที่เร็วเวอร์แบบโอ้โหเร็วกว่าอายุหมายถึงถ้าคำนวณแล้วเนี่ย
ครับ
ทำได้ดีกว่าอายุโลกของเรานี่มันน่าทึ่ง
โอ้โห
Oh my
เออและไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าคนไม่ได้ตามพวกข่าว
god!
tech เนี่ยเขาก็อาจจะแบบหลงงงงวยไป
อ่า
หรือจะเป็นเรื่องอะไรที่มันใหม่ไม่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแม้คุณเจนเซ่นหวงก็อุตส่าห์มาไทยนะมาดมยาดมหงไทยอะไรกันไป คนก็ไม่ค่อยรู้ไงก็แบบเออรัฐบาลจะลงเพราะมันมีข่าวใช่ไหมคะรัฐบาลเนี่ยสนใจอยากจะลงเรื่อง AI ถ้าคนเห็นผ่านๆก็อาจจะเป็นไปได้อย่างนี้
<laughs> อืมอืมอืม อ่าอ่าก็เอาหัวข้อแบบนี้แหละที่คน
อืม
งงๆเนี่ยเอามาใช้เป็นหัวข้อในการต้มตุ๋นเราใช่ไหมต้องระวังต้องระวัง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> เอาข้อหกข้อหกคืออ้างคนที่น่าเชื่อถือก็ลงเหมือนกันนะครับคืออันเนี้ยโดนกันเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็โดนเหมือนกันนะคือ
ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงฮะ
ผมแค่บอกโอ้โหผมทำไมโดนเยอะจัง
โอ้โห
คือมีตอนก่อนมีคนมาชวนลงบริษัทหนึ่งใช่ไหมเป็นหุ้นนอกตลาดผมก็อ่ะติดปลายนวมลงไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
พอลงเสร็จอะเขาเอาชื่อผมเนี่ยเอาไปขายให้คนอื่นต่อว่าเนี่ย
ค่ะ เออ
คุณภาววิทย์ ยังลงเลย
ค่ะ
อ่ะโอ้เอ้าคุณมาใช้ชื่อผมอย่างนี้ได้ยังไงอะแล้วก็ไปหลอกคนอื่นมาลงคือเคสนี้ผมก็เสียตังค์นะก็คือบริษัทมันก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้ก็ยังไม่ลูกผีลูกคนอะแต่
อืม ค่ะ
แบบว่าคือดูรายชื่อผู้ถือหุ้นแต่ละคนเนี่ยน่าเชื่อถือหมดเลยนะ มีแบบ
โอ้แล้วเอาชื่อเราไปโฆษณาต่อสร้างความเชื่อมั่นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่แล้วก็แต่คนอื่นผมว่าเขาก็น่าจะโดนในเคสเดียวกันเพราะว่าโหบางคนเป็นเจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นแบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะแบบเซียนหุ้นแบบมือเบอร์ใหญ่ๆอะ
ค่ะ
แบบลงกันหมดเลยอะผมบอกเฮ้ยบริษัทแบบนี้ก็เออมันก็มีแบบนี้นะก็คือถ้าหลอกคนใดคนหนึ่งเดี๋ยวคุณได้ทั้งกระบี่มาเลยแบบโอ้โหอันนี้ก็ต้องระวังนะช่วงหลังเนี่ยเวลาเราดูว่าชื่อผู้ถือหุ้นบางทีก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีอะไรเลยนะคุณบุฟเป้
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็แนะนำให้แบบว่าบางทีดูก็ดูไปงั้นนะครับมันไม่ได้บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะลงเหมือนเขาหรือเปล่าเพราะบางทีเขาก็โดนหลอกมาเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แหม่น่ากลัวยุคนี้ค่ะข้อสุดท้ายเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายคือว่าอันนี้สำคัญที่สุดก็คือเหมือนที่คุยกับคุณปูเป้เมื่อกี้แหละว่ามันไม่มีใครดูแลเรา
อืม
นะครับสุดท้ายเราดูแลตัวเองนะครับทำยังไงก็คือว่าในการลงทุนทั้งหมดเนาะคืออย่าไปคิดว่าอะไรที่มันดี
ค่ะ
แบบดีมากๆแล้วจะทุ่มทั้งหมดนะผมว่าการลงทุนจากนี้ไปนะก็คือการกระจายความเสี่ยงนะคุณเป้
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือแบ่งเงินเนี่ยเป็นอย่างน้อยเนี่ย10ก้อนเนี่ยแล้วก็ลงคืออะไรเสี่ยงอะไรไม่เสี่ยงคือลงคละๆกันนะครับอย่าไปแบบว่าโห
อืม ค่ะ
เราเนี่ยศึกษาดีแล้วเราอันเนี้ย all in ในสิ่งนี้ผมว่าในยุคนี้ทำไม่ได้เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะเคสโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเคสที่หลายคนเซอร์ไพรส์นะครับแล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาสมัยก่อนแต่มันเกิดขึ้นแล้วยุคนี้นะครับดังนั้นยุคนี้กระจายความเสี่ยงดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
คืออย่าง concept ผมก็คือว่าผมจะไม่ลงเลยเกิน10%ของเงินนะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมันเลวร้ายจริงๆอ่ะผมจะเสียแต่ละก้อนก็ไม่เกิน10%
อืม
ถ้าเกิดมันเลวร้ายรวมกันหมดมันก็คงไม่ได้เจ๊งทั้งหมดนะคุณเป้ถูกไหม
ใช่ใช่
นะครับ ดังนั้นการดูแลตัวเองโดยการกระจายความเสี่ยงการคุมเงินตัวเองเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดในยุคนี้นะครับ
ใช่นะคะก็ณตอนนี้เนี่ยคุณยังมีอำนาจเงินอยู่ในมือคุณเพราะฉะนั้นก่อนที่จะปล่อยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนให้หยิบยืมหรืออะไรก็ตามเนี่ยพินิจพิเคราะห์เยอะๆดูปัจจัยความเสี่ยงเช็คเบื้องหลัง
อ่า
background แม้แต่คนที่เครดิตดียกตัวอย่างหมอบุญใครจะไปคิดมันก็ยังเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องแอบมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนใช่ไหมคุณแพท
ถูก ถูกต้องถูกต้อง
อืม
นะครับเออ
นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนในช่วง Mid Morning Live ค่ะ B Asia Tech RMF ลงทุนเทคให้สุดพร้อมสิทธิลดหย่อนภาษี 3-11 ธันวาคมนี้ธนาคารกรุงเทพ และเวเบอร์ตราตุ๊กแก่ ผลิตภัณฑ์ที่ช่างเชื่อใจเจ้าของบ้านเชื่อมั่นลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ